สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมเราจะมาฟังผลประกาศปืนไฟโร มาปืนไฟโร7อันจะเป็นของใครครับผมแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราจะต้องมา เปิดการ์ดกันก่อนนี่เลยว่าจะเปิดการ์ดสีแดงครับผมนี่ นะการ์ดแดงเงินแล้วก็อาจจะมีแดงทองด้วยไม่อาจจะละเปิดเลย <laughs> โอเค ว้าว โอเคผมเรามาดูเลยว่าตับแรกของการ์ดแดงเงินนี่ครับผมมันจะได้อะไรนะดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน ซึ่งในนี้นะครับผมก็จะมีเป็นอาวุธต่างๆเลย แต่ว่าจะเป็นอาวุธที่มีเศษด้วยนะซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าไอ้ปืนกรดปืนสนิมเนี่ยมันต้องมาแน่นอน มานะประมาณนี้เฮ้ยมีนี่ด้วยเหรอมีการ์ดแดงเงินด้วยเหรอโอเค น่าจะพอได้ครับผมไปครับดูกัน
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง Demon BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะเพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่างพอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้วในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไปและกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผมขอบคุณครับ
ไปครับดูกันว่าตับแรกที่จะได้เนี่ยคืออะไรครับอันแรกเลยนะ โอเค อันแรกครับผมได้โอ้โหเนี่ยไงนี่ไงมันก็ต้องได้ <laughs> Damper มา500ครับอันที่2เนี่ยอีก500นะเนี่ย ว้าวโอ้โหเฮ้ย มาต่อเนื่องเลยว่ะ นะโอ้โห4อันติด 2,000 แล้วนะเฮ้ย เวอร์ เวอร์มากเทเมอร์ครับผมมีเปลี่ยนสักหน่อยก็ยังดีแม้ว่ามันจะเป็นขนาดเล็กนี่ไงเฟงบาว500โถเอ้ยปืนไฟฟ้าขนาดใหญ่ครับ Damper มาอีกครับผมปืนสนิมกลางซับลูเออร์ 1,000 นี่ปืนสนิมใหญ่ครับ โอ้โหไลมิ่ง <laughs> ไม่ได้อะไรเลยว้าวโอเคมาดูครับผมตับที่2แต่ว่าเราต้องดูก่อนว่าแบบตอนเปิดมาเนี่ยมันมีแสงสีอะไรนะ แสงครับสี ว้าย สีฟ้าอย่างนี้มันก็ ของไม่ดีดี โอ้โห เนี่ยโอ้โห500 500 Subduer 500ไง Subduer ผมว่าอีกไม่นานหรอกมันก็ตามปืน Damper ไป <laughs> โอ้โหเฟงบาวไลมิ่งงี้นะ ไลมิ่งอีกครับผมปืนกลางนะนี่ชิแฟงครับผมปืนใหญ่ไอ้ปืนเล็ก ปืนไฟฟ้าขนาดเล็กครับผม ว้าวมากันแบบ เนี่ยคือสีมันไม่ได้แบบเป็นสีทองสีชมพูไง มันก็เลยแบบได้ของไม่ดีมาดูกันใหม่ครับ ว่ามันจะเป็นสีอะไรเรืองๆสีอะไรสีอะไรสีอะไร เอ้ยสีขาวอ่ะไม่รอดว่ะอย่างเงี้ย มันก็จะเป็น ไอ้นั่นแหละ เศษชิ้นส่วนครับผม <sighs> ท้อใจ อะไรก็ไม่รู้ดูสิ ได้เศษมายุบยิบยุบยิบเลย โอ้โห คือ มันหนักนะ เศษล้วนอย่างนี้นะ นี่คือขนาดเปิดไปหลายสิบแล้วนะ แล้วเกิดเพื่อนๆมีอยู่แบบหลัก5ใบ6ใบ10ใบอย่างเงี้ย มันจะได้อะไรไหมอ่ะ โอเคครับผม อีก2ตับครับ เฮ้ย มันต้องได้อะไรดีๆบ้างดิวะ สีอะไร สีอะไร สี ขาว เฮ้ย ก็มีแต่เศษดิ ดูดิ หวาย หวาย งี้คือเราต้องไปพึ่งแดงทองอย่างเดียวเลยเหรอ แบบ แดงเงินจะไม่ได้เป็นอันๆเลยเหรอ แต่เอาจริงนะรวมๆกันมันก็ได้เป็นเศษอะ มันก็ได้รวมๆมาเป็นอาวุธอันหนึ่งเต็มๆใช่ไหม แต่ว่ามันดูดิของที่มันโดน nerf ไปแล้วอะ เฮ้ย ตับสุดท้ายแล้วนะ ว้าว โอ้โห โอ้ย นั่นไง ขาวอีกแล้วครับ ก็คือใจคอใจร้ายกับเราขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มาเป็นเต็มๆมั่งเลยเหรอ ต้องเอาแดงทองจริงเหรอ ว้าว เรทไม่ดีเลยอ่ะ เออว่ะ โอ้ มาดูเศษเดียวๆครับผม นะนั่นขาวครับเป็นเศษมาฮะ 1,000 ครับผมไลมิ่งครับ ว้าวปืนไฟฟ้ากลางครับ อีก3อันเอาให้มันเกลี้ยงไปแล้วค่อยไปเปิดแดงทองต่อครับ ว้าว คือนี่โอ้โห500ครับ โอเค อีก2อัน จะได้อะไรอ่ะ เฮ้ยสีขาวอีกแล้วก็1เศษครับผม 1,000 ชิ้นครับ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ไม่ได้จริงๆว่ะอ่ะสุดท้ายครับ เฮ้ย ใจคอ จะไม่ได้จริงเหรอ จะมาแต่เศษเลยเหรอ โอ้โหจริงด้วย500ครับ ไม่รอดไม่รอดไม่ไหวมานี่เราต้องไปแดงทองครับผมมาเศษไม่มีเศษแล้วเปิดดูเดียวก่อนเพื่อความสบายใจลืมกดดูเลยนะว่าในนี้มีอะไรบ้างผมก็ยังไม่ได้เปิดดูเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นอันแหละ แดมเปอร์ดีเราอ่ะโอ้ทิกสเตอร์หนักกว่าเดิมอีก <laughs> โอ้ย หนักกว่าเดิมอีกครับผม หนักกว่าที่คิดอีกนะ โอเคมาดูดิมีอะไรบ้างลืมเปิดดูเลยนี่ครับผม มีเนี่ยปืนไททันก็มีปืน limited edition เนี่ยครับผมเฟงบาวชิแฟงเนี่ยตัวแล้วก็อันเล็กครับผมชิแฟงนะมีไลมิ่งกับเฟงบาวที่เป็น limited ครับ เป็นนัว limited ไม่ใช่นี่หว่าเอาผิดอัน มีแค่นี้ โอเค ว้าว มาดูครับผมอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเปิดทีละตับเลย โอ้ว้าว มา อะไรอ่ะ ปึ๊บเขาให้นี่ไงโนวาเฟงเปา เฮ้ยปืนไฟฟ้า limited ครับโอเค ใช้ได้ใช้ได้อันนี้ รักแต่ว่าเพื่อนๆอยากได้ปืนไททันกันใช่ไหมล่ะ ก็หวังว่าจะได้ปืนไททันด้วยนะ ไปดูครับผมเปิดทีละ10ใบเลย ตับนี้จะได้อะไรมั่ง คือ ปืนไททันไหม ปืนไททันไม่ใช่ครับ Frozen Tamer มาก่อนเลยเฮ้ยจะได้ออกไหมอ่ะอันที่2เป็น Frozen Tamer อีกอันหนึ่ง <sighs> ไปครับ โอ้โห Damper หนักสุดเลยนี่นะ เฮ้ย มาอีก Trickster อีกโอ้โหไปไททัน เฮ้ย ไม่ออกเลยว่ะ ว้าวนี่ซับดูเออ ก็ยังดี สุดๆครับผมปืนไททันมาโอ้ยซับดูเอออีกอันนึง เฮ้ยออกเยอะแบบนี้มันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า <laughs> จึ๊ก เฮ้ย3อันติด โอ้ ลวดราโอ้โหได้เฟงบาวมาอีกอันหนึ่งครับผม ปืนไฟฟ้าขนาดใหญ่ นัวเฟงบาวก็โอเค แล้วปืนไททันล่ะเฮ้ย ฮึบ นั่นไงซีดิสคอร์เดียโอเคปืนกลโค้งขนาดใหญ่ของไททันครับผม ว้าวก็คือน่ะสุดท้ายก็ได้มาอันหนึ่งครับผมแต่ว่าไม่ได้ปืนขนาดเล็กเลย ไม่ได้ทูมูทัสมาเลยครับผมได้ดิสคอร์เดียมาก็โอเค ว้าวหมด นั่นแหละครับเพื่อน ไปดูดีกว่าครับผมว่าผู้โชคดีทั้ง7คนที่จะได้ ปืนไฟไพโรไปเนี่ยจะเป็นใครบ้างครับผมไปกันเลยว้าว มาในส่วนของการจับรางวัลกันดีกว่าครับผมก็จะใช้เว็บไซต์เดิมนะเราก็ต้องคัดลอกที่อยู่วิดีโอที่ผมให้เพื่อนได้ลง ID ไว้เลยมา เอามาวางไว้ตรงนี้ครับผม และที่สำคัญ จะต้องมี #DMBL นะ มาดูกันครับผมว่ามีผู้โชคดีทั้งหมด กี่ คน ผู้ที่ทำถูกกติกานะครับผมรับปืนไฟโรไปเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด186คอมเมนต์ ว้า ก็จะแจกให้ผู้โชคดีบุคคลธรรมดาครับผม5รางวัลนะแล้วก็สำหรับสมาชิก2รางวัลมาดูกันครับผมว่าบุคคลธรรมดาคนแรกที่จะได้ไพโรไปเนี่ยคือใคร คนแรกครับผมนั่นก็คือคุณเอมอน ยินดีด้วยนะครับ เห็นไหมเนี่ย พอมีลงชื่อมีเขียนอะไรมาครับผมมันก็เรียกกันได้ง่ายเลย ไม่งั้นก็เนี่ย user mi 3 dc 4 cv 2 q อะไรอย่างนี้ไปโอ้วุ่นวาย นี่แหละครับผม ก็ลงชื่อเล่นด้วย nickname นะครับ iOS นะ 4M ครับผม 4M ซ้ำไหมเอ่ย ไม่ซ้ำครับผมก็ได้ไป คนแรกชิวๆครับเอมอนยินดีด้วยนะ เหมือนกันเลยเอมอนกับเดมอนนิวโอเคครับผม มาดูกันว่าคนที่2ที่จะได้ไพโรไปคือใครครับ คนที่2นั่นก็คือคุณทูน คุณไพฑูรย์2012ครับผมยินดีด้วยนะครับ ปืนไฟลายหุ่นมาหลายเกมติดๆหัวร้อนตามปืนแล้วครับ <laughs> ก็แน่นอนสิแม้ว่าตอนนี้มันจะถูกปรับลงไปให้มันเป็นปกติแล้วมันก็ยังแรงอยู่ไง ซึ่งตอนแรกมันไม่ได้โดน nerf นะมันแค่ปรับลงไปให้มันเหมือนปกติครับผม S1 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 ไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไป ว้า โอเคครับคนที่3ที่จะได้ไปนั่นก็คือ คุณเอครับผมคุณวัฒนา 2TP แจ่มแจ๋ว วางไว้ครับ C6 นะครับผม C6 นะ จะมีซ้ำไหมเอ่ยไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไปเลย นะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะเหลืออีก2คนครับผมสำหรับบุคคลธรรมดาครับ คนที่4ไป คนที่4ครับผมนั่นก็คือคุณมอส นะโอ้โหเห็น เนี่ยเขียนชื่อมามันดีจังเลยอยากได้มากเพราะโดนคนใช้ปืนไฟยิงตุยจำผมได้ไหมครับพี่ม่อน จะจำได้มั้ง <laughs> นะโอเค เราก็คัดลอกมา วางไว้ตรงนี้ครับผม SC SZ นะครับผม ไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไปเลยเย้ บุคคลธรรมดาคนสุดท้ายแล้วครับผมมาดูกันว่าใครจะได้ไปคนสุดท้าย คือ ขอให้ได้ขอให้โดนจากคุณ Yes I am <laughs> เห็นไหมคือ ไม่มีชื่อเล่นไงก็เรียกกันไม่ถูกเลยเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย Yes I am นะ หรือว่ายีสยาม <laughs> ยีสยาม อันนั้น Yes I am ก็ได้โอเคผมว่าน่าจะดูดีกว่า เนอะ 7B ครับผม 7B ซ้ำไหมเอ่ย ไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไปเลย เฮ้ย คนไทยล้วนเลยว่ะ อย่างเจ๋ง คราวนี้ผมมาถึงสมาชิกแล้ว ไปดูกันบ้างดีกว่าครับผมว่าสมาชิกทั้งสองท่านที่ได้ไปเนี่ยคือใครบ้างครับผม สำหรับสมาชิกนะครับผมคนแรกที่จะได้ไปนั่นก็คือ ใคร หมุนติ้วติ้วหมุนหมุนคนแรกครับผมคือคุณ ทิมมารุ ยินดีด้วยครับผม อันนี้เป็นสมาชิกระดับเลี้ยงข้าวเลยนะ <laughs> ยินดีด้วยนะครับผม มาดูคนที่2กัน ใครจะได้ไป คนที่2ครับผมที่จะได้ไพโรไปนั่นก็คือ กันนิกา น้องบอมครับผมมาขอ สุดยอดเลยทั้งสองคน ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง 7 คนด้วยนะครับผม แล้วคอยติดตามกันว่าครั้งต่อไปเนี่ยจะมีอะไรมาแจกอีก น่าจะเป็นปืนไฟใหญ่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจต้องคอยติดตามกันสำหรับวันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บอลเลย